สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชม มาติดตามเรื่องราวความฝันของน้องสาค่ะ น้องสานี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันแปลกค่ะ น้องสาเพิ่นว่า ตอนเพิ่นให้ตัวเลขชนงวดมา หลังจากนั้นสองคืนเพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นท้องค่ะ บัดนี้ก็ผ่านมาอีกเก้ามื้อค่ะ ฝันเรื่องเก่าค่ะ ฝันว่าเจ้าของท้องคือเก่าค่ะ ท้องใหญ่จนได้ไปออกลูกอยู่โรงบาลค่ะ ออกลูกก็ได้ลูกผู้ชายเนาะค่ะ น้องสาเพิ่นว่า เพิ่นฝันเป็นเรื่องเป็นราวยามใด เพิ่นมาแปลในเว็บก็เข้าทุกงวดค่ะ งวดนี้น้องสาเพิ่นก็ เอาความฝันเพิ่นเข้าไปแปลแล้วค่ะ เพิ่นสิได้โตเด็ดโตดีโตใดนั้น นุชน้อยนำโชค ก็สิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันของน้องสาพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะน้องสาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องสา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องสาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้ยินข่าวมาว่าน้องสานี่ฝันดีเนาะค่ะ ว่าฝันดีบักคักเลย ได้ยินว่าได้โตดีโตเด็ด คักแรงก็เลยสิพาท่านผู้ชมนี่มาติดตามเรื่องราวความฝันของน้องสาเนาะค่ะ ว่าน้องสานี่สิฝันจั่งใด สิได้โตดีโตเด็ดโตใดแหน่ฝากท่านผู้ชมเราก็ขอให้น้องสานี่เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังแหน่ค่ะ
อั่น ฝัน ฝันเป็นจริงเป็นจัง ฝันเอาคักเอาแน่ ฝันว่ามันเรื่องจริงอะนะ
อืมค่ะ
ค่ะ
อั่น ฝันต่องวดนั้นก็ฝันว่าเจ้าของท้อง
อืม
ฝันต่อ อั่น ก็แก้ให้ท่านผู้ชมฟังไปแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ
อั่น ตอนฝันต่องวดต่อวีกหั้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้หลังจากมื้อนั้นมาสองมื้อ ฝันอีก
อืมฝันว่าท้องอีก
ฝันว่าท้องอีก
ค่ะ
บัดนี้ในความฝันนั้นเก็บของตึงตังตึงตัง ไปโรงบาลพู้นใด ในความฝันว่าเจ้าของท้องใหญ่ใกล้คลอด
อืม
คือเตรียมตัวคลอดแล้ว
อืม ค่ะ
เข้าไป อั่น คือเข้าไปหาหมอ คือลูกสิออกแล้วนะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
บัดนี้พัน พันรู้เมื่อตื่นก่อนบัดนี้
อืม
รู้เมื่อตื่นก่อนบัดนี้ มื้อคืนฝันอีก
มือใหม่มาฝันอีก
อ๋อมือใหม่มาฝันอีก
มื้อใหม่มาฝันอีก ฝันว่าท้องใกล้คลอดอีก
โอ้
มื้อคืนนี่แม่นบ่คะตัวนี้
บ่เลย
แม่น มื้อคืนนี่ มื้อคืนคืนสดสด
ค่ะ
สด อั่น ยี่สิบเก้าเลย
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว
ยี่
ให้ให้ถามหน่อยเด้อ
ยี่สิบแปดเลย ยี่สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบแปดเด้เนาะ มื้อวานเนาะ มื้อคืนเนาะ
แม่นแม่นค่ะ
ฝันยิบเจ็ดมาต่อยิบแปดอีก ความฝันอันเดียวนี่แม่นบ่ตัวมีลูกนี่บ่
แม่น
บ่ค่ะ อั่น ต่องวดเนาะค่ะ ต่องวดวัน วันที่สิบเจ็ดนะค่ะ ฝันหลังจากวันที่สิบเจ็ดสองมื้อ
อืม
แสดงว่าฝันวันที่สิบเก้า
แม่นค่ะ
ฝันวันที่สิบเก้าบัดนี้ก็มาฝันอีกมื้อคืน คืนวันที่ยี่สิบแปดนี่
แม่นค่ะ
ค่ะ ฝันเรื่องอันเก่า
ฝัน
ฝันว่าเจ้าของท้องคือเก่าเนาะ
แม่น ในความฝันนั้นอยู่โรงบาลแล้ว บ่ได้อยู่เรือนแล้วในความฝันน่ะ
อืม
ค่ะ
เป็นจะเงิดแน่เนาะ
อืมเป็นตา
บ่เคยบ่เคยฝันเป็นเรื่องเป็นราวแนวนี้จักเทื่อ
สองคืน
ก็ห่างกันตั้งเก้ามื้อเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็มาฝันเรื่องเก่านี่ก็แปลกเติบอยู่เดะค่ะน้องสา
อุ้ย เว้ามาแล้วขนคิงลุกจั่งใดจั่งฝันว่าเจ้าของท้องเนาะ
อืม เนาะ
ค่ะ
ท้องแล้วอยู่อยู่ก็มาฝันอีก
ค่ะ
บัดนี้ในความฝันนั้น เจ็บท้องสิออกลูก เจ็บแรงหมอเข็นเข้าไปในห้องคลอด
อืม
เบ่งจั่งใดก็บ่ออก เบ่งจั่งใดมันก็คือออกยากนี่นะ
อืม
ในความฝันเจ็บปวดคักในความฝันนี่
อืม
บัดนี้พอคลอดลูกออกมาแล้ววะ หมอว่าเป็นผู้ชายเพิ่นว่า
แต่ว่าก็คลอดเนาะ
แม่นค่ะ คลอด คลอดได้เป็นผู้ชาย
ค่ะ
บัดนี้ก็ อั่น นอนเทิงขาหยั่ง ท่าให้หมอเย็บแผลให้เพิ่นว่าแผลบ่ใหญ่ หึ แปลก
อืมเย็บแผลพร้อม
บ่ บ่ บ่ได้เย็บในหมอว่าแผล
อืม
แผลบ่ใหญ่
แผลบ่ใหญ่บ่เย็บให้
แผลบ่ใหญ่
แต่ว่าใน
ค่ะ
แต่ว่า อั่น อั่น หากออกยาก หากแผลบ่ใหญ่
อืม
คือจั่งแบบเพิ่นหลุดออกมาเลยซื่อซื่อนี่
ค่ะ
บัดนี้ได้ลูกชายบัดนี้ อั่น ก็เลยรู้เมื่อตื่น
เมื่อตื่น
แม่นค่ะ
ค่ะ บัดนี้น้องสาคิดว่าถ้าให้แปลนี่น้องสาสิแปลเป็นตัวใดคะ
อั่น เด็กน้อยก็นามหนึ่งเนาะ
ค่ะ
นามหนึ่ง บัดนี้ หนึ่งศูนย์ไปซั้นแหล้ว
หนึ่งศูนย์
หนึ่ง แม่นค่ะ หนึ่งศูนย์ เพราะว่าท้อง เราท้องเนาะ แนวฝันว่าเจ้าของท้องสองเทื่อเนาะ
ค่ะ ค่ะก็ได้ยินข่าวมาว่าน้องสานี่เคยฝัน
อืม
ฝันแล้วน้องสานี่เอาความฝันไปแปลในเว็บ แปลใน YouTube แปลว่าเข้าซุงวด บัดนี้งวดนี้น้องสาได้เอาไปแปลบ่คะ
เอาไปแปลอยู่ค่ะ
ได้ตัวใดคะเว้าท่านผู้ชมเราฟังแหน่ค่ะ
อั่น สามเก้า สี่หนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่งสี่ หกสาม หกเก้า อั่น สามสามกับหกหกจ้ะ
อ๋อ เพิ่นแปลให้มาแบบนี้เลยแม่นบ่คะ
แม่น เพราะว่าคันฝันคือจั่งคันฝันเป็นเรื่องเป็นราวแหน่ เอาเข้าไปแปลเพิ่นสิอยากเข้าซุงวด
ค่ะ
ส่วนมากสิฝัน ฝัน ฝันแล้วก็จำบ่ได้ คันฝันแล้วก็จำบ่ได้ก็แล้วเลยนะ บ่ได้ฝันเป็นจริงเป็นจัง
ค่ะ
คันฝันเป็นจริงเป็นจังยามใดนี่เข้า เข้าซุงวด
ค่ะ
งวด
บัดนี้
ก็ ก็บ่แม่นว่าฝันซุงวดเดะ โดนโดนเทื่อฝัน
ค่ะ บัดนี้คือแปลความฝันมาแล้วได้ตัวเลขมาหลายตัวแล้ว ถ้าให้น้องสาเลือกตัวมักน้องสานี่สิเลือกตัวใดคะ
มักหนึ่งศูนย์
มักหนึ่งศูนย์เนาะค่ะ
แต่ว่าก็ ก็บ่ถิ้มตัวเว้ามานะ สามเก้า
ค่ะ
สี่หนึ่ง หกสาม หกเก้า สามสาม หกหก เพราะว่า เพราะว่าเคยแปลแล้วมันเข้านะ
แต่ว่าเน้นแรงคือหนึ่งศูนย์แม่นบ่คะ
แม่น แม่นค่ะ
ค่ะ
เล็กหน่อยกันหนึ่งเนาะ
เด็กเด็กน้อยก็
ค่ะ
ก็คือ
หนึ่งท้องก็ศูนย์เนาะ
ก็คือหน่อย
หนึ่งศูนย์
ความแปลของเพิ่นเด้อค่ะ
แม่น
เล็กหน่อยก็หนึ่งท้องก็ศูนย์เพิ่นว่า
ก็หนึ่งศูนย์เนาะ
เพิ่นตัวเพิ่นมักกว่าหมู่แม่นบ่
แม่นค่ะ
แต่ว่าเอาไปแปลในเว็บแล้วเพิ่นให้มา สามเก้า สี่หนึ่ง หกสาม หกเก้า สามสาม หกหก ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าน้องสาเพิ่นว่า เพิ่นฝันเป็นเรื่องเป็นราวยามใดนี่เอาไปแปลในเว็บนี่เข้าทุกงวดค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเอาว่ามักหรือบ่มักตัวใดก็เลือกเอาล่ะค่ะ
เพิ่นแปลเอาเขาแปลมาแล้วเนาะ เพิ่นก็เลย สามเก้าสี่หนึ่ง หกสามหกเก้า สามสาม หกหก หนึ่งศูนย์ แต่ว่ามักหนึ่งศูนย์แห่งเพิ่นเจ้าของผู้ฝันเพิ่นว่า
แม่นค่ะ แต่ แต่ อั่น เคยฝันว่าเขาเอาเด็กน้อยผู้ชายมาให้ ก็ออกหนึ่งศูนย์
ค่ะ
อืม
ออกหนึ่งศูนย์ แต่ว่าตัวนี้ฝันเองท้องเอง
แล้ว
แต่ว่าเคยฝันบ่
ว่า
แม่นค่ะ เคยฝันคือกัน เคยฝันว่าเขาเอาเด็กน้อยมาให้ อุ้ย ฝันดีตั่ว
อืม
ได้ ได้ลูกชายเนาะ เขาเอา
อืม
ค่ะ
ลูกชายมาให้เป็นตาซัง ขาวจูนพูน
โอ้เนาะ
เขาเอามาให้น่ะ
ค่ะ
เจ้าของก็เอาในความฝันน่ะ
ค่ะ
บัดนี้ อั่น เข้าไปแปลในเว็บเขาว่า ฝันดีเขาว่า
อืม
เขาบอกว่าฝันดี ฝันว่าได้เด็กน้อยผู้ชายเป็นตาซังจ้ำม่ำ ก็เลยเสี่ยงโชคเบิ่งก็ถูก
ตัวนี้เอาไปแปลเพิ่นก็ว่าสูกแม่นบ่
อืม
เพิ่นก็ว่าโชค โชคอยู่ค่ะ โชค
แต่ว่าหันมัก ศูนย์หนึ่งแห้ง
แม่นค่ะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
เด็กหน่อยก็เป็นหนึ่งเนาะ
แม่นค่ะ
อืมท้องก็เป็นศูนย์
บัดนี้
ก็หนึ่งศูนย์
ความฝันน้องสานี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่ค่ะ ฝันส่ำนี้ แต่ว่าแปลก แปลก ฝันแปลก ฝัน
ก็แปลกเนาะค่ะ ห่างกันตั้งเกือบสิบมื้อเนาะ
แม่น แม่นค่ะ กลับมาฝัน
มาฝันเรื่องเก่า
อืมยังมาฝันเรื่องเก่าอยู่
กัน เป็นเรื่องที่แปลกอยู่ค่ะก็
อืม
แอดก็บ่เคยได้ยินจักเทื่อเนาะ ก็กำลังได้ยินนี่ล่ะ ฝันเป็นเรื่องเป็นราวห่างกันตั้งสิบมื้อแล้วโง่กลับมาฝันตัวเก่า ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งกันเอาเนาะค่ะว่ามักหรือบ่มัก มักตัวใดก็เลือกเอา แต่ว่าน้องสาเพิ่นก็เน้นหนึ่งศูนย์ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้องสาหลายๆเด้อค่ะที่มาให้แนวทางความฝัน มาให้ตัวเด็ดตัวดีกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่
ค่
ะ
ะ
ะ
คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชม มาสรุปตัวเลขความฝันของน้องสาค่ะ น้องสานี่เพิ่นก็ได้ฝันว่า เพิ่นท้องค่ะ ท้องบักใหญ่ค่ะท่านผู้ชม บัดนี้ผ่านมาอีกเก้ามื้อค่ะ น้องสาเพิ่นก็ฝันอีกค่ะ ฝันว่าเจ้าของท้องใหญ่คือเก่าค่ะ จนใกล้คลอด ก็ได้ไปคลอดลูกอยู่โรงบาลค่ะ ได้ลูกผู้ชายค่ะ น้องสาเพิ่นก็ว่าแปลก ผ่านมาตั้งเก้ามื้อก็มาฝันความเก่าค่ะ ฝันแบบเก่า ฝันว่าเจ้าของท้องคือเก่า น้องสาเพิ่นก็เลยเอาความฝันเพิ่นนี่ไปแปลค่ะ ไปแปลในเว็บ ก็ได้ตัวเลขมาค่ะ แต่ว่าน้องสาเพิ่นว่าให้เน้นค่ะ หนึ่งศูนย์ สามเก้า สี่หนึ่ง หกสาม หกเก้า สามสาม หกหก งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภ ร่ำรวย ร่ำรวย เฮงเฮง ปังปัง กับความฝันของน้องสากันทุกคนเนาะค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากชื่อเสียงนุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ